สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang แล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะพาเพื่อนๆนะคะมาขยายพันธุ์ต้น พูงาช้างด่างนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปขยายพันธุ์ต้นไม้กับไอวี่นะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย
วันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาแอบขยายพันธุ์นะคะ ต้องแอบด้วยนะ พูงาช้างกันนะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้นะคะใบมันก็ หนอนกิน ถ้ากินอะไรนี่แหละแมลงมารบกวนนะคะ นี่ต้อง เดี๋ยวเราจะต้องใช้ ขยายพันธุ์นะคะ เราจะทำไงฮะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้นะคะ ให้มี รากเขาติดมานะคะ ช่วงรากนี่นะคะ พูงาช้างก็จะเป็น พลูด่างอะไรค่ะ พลูด่างลายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดโคนตรงนี้ออกนะคะ ตัดออกสัก ให้แบ่งยอดนะคะ ให้สัก ขอแบ่งสัก3ต้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย นี่นะคะ เรายกเขาออกจากกระถางแล้วนะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นกอนี่ เป็นไม้กอแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ได้กี่ต้นเนี่ย อ๋อเขาต้นเขารวมมานะคะ ต้นนี้เราซื้อมานะคะ นี่ เขาเอาหลายต้นมารวมกันนะคะ นี่นะคะ เราก็คิดว่าต้นเดียวเนาะ เราคิดว่าต้นเดียวนะเนี่ย เราคิดว่าไม้พุ่มใหญ่นะเนี่ย เหมือนมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นนะคะ นี่ หลอกลวงเราหรือเปล่าคะ ตอนที่ซื้อมานะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆดู อันนี้คือดินที่เรา หมักไว้ของเราเองนะคะ ดูเพื่อนๆดูนะคะ คนขายนะคะ เขาทำมาแบบนี้ค่ะ เราก็คิดว่าหลาย ที่เราก็คิดว่าต้นเดียวนะคะ ที่ไหนได้ เป็นแบบนี้เองนะคะ นี่ทุกคนดู คืออะไร เอามารวมกัน หลายต้นมารวมกัน เราก็คิดว่ากอเดียวกันนะคะ ไม่ใช่แล้วนะคะ เราก็จะต้องแบ่ง นี่นะคะ ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราก็ จะไม่ต้องตัดแล้วนะคะ เราต้นนี้นะคะ ปลูกลงไปที่เดิมกระถางเดิม และอันนี้เราก็จะปลูก กระถางใหม่ อันนี้เราก็จะปลูกกระถางใหม่หมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ซื้อมาเขาบอกรากเดินดีแล้ว นี่คือรากเดินดีแล้ว <gasps> งงเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวสับนะคะ เพื่อนๆที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยววิจะมาผสมกับดินนะคะ ตรงนี้นะคะ ดินตรงนี้คือดินอะไรนะคะ เป็นดินร่วนนะคะผสมปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยคอกพวกขี้วัวอะไรอย่างเงี้ย มีการหมักไว้แล้วเป็นขี้วัว มีเปลือกไข่ มี มูลไส้เดือนอะไรพวกเนี้ย หลายอย่าง แต่ยังไม่เคยทำคลิปให้ดูนะ เดี๋ยววันไหน เราหมักดินแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูนะคะ นี่เราก็ใส่ ลงไปเลย ผสม ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นที่เขารวมกันมานะคะ เราก็ใส่ ปลูกไป แยกต้นเลยงั้นอ่ะ ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นต้นเดียวกันเลยไง เราก็เลย ไม่ได้เอาออกมาดู อันนี้คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ซื้อมาก็ไม่รู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ มาทำ พอมาเอาออกรื้อออกจากกระถางก็กลายเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ปลูกเข้าไป ก็กลายเป็นอีกหนึ่งต้น <laughs> แล้วเดี๋ยวรอเขาเจริญเติบโตนะคะ อันนี้คือ ที่เขาให้มานะคะ นี่ ต้นที่เขา ที่ซื้อเขามาเนี่ยนะ เขาจะไม่ได้ใช้ไอ้นี่เท่าไหร่ เขาจะไม่มีดินนะ เขาจะมีแต่ขุยมะพร้าว แต่ว่าเราอยากได้แร่ธาตุเพิ่ม เราก็ใส่ผสมดินลงไปด้วย ปลูกต้นไม้ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ก็ทดลองไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ มันไม่ได้ยากหรอกค่ะ ถ้าเรา ตั้งใจทำจริงๆ และเรารักมันนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไร อันนี้เราก็คืนนะคะ ปลูกคืนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาแบบ โตเป็นต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะ แค่นั้น ส่วนอันนี้ต้นเล็กนะคะ ก็จะใช้กระถาง เล็กเข้ามานะคะ ช่วยนะคะ เดี๋ยวไปดูซิกระถางหมดยัง นี่รากก็ประมาณนี้ ได้ยินเสียงเปาะมันรากหักเลย โป๊ะ โป๊ะรากหัก โอเค เดี๋ยวเขาก็แตกเองนะคะแตกใหม่แตกเพิ่มมานะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะประมาณนี้นะ คน ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะ คือ เป็นตัวแถมนะ เป็นตัวแถมนะเพื่อนๆที่ได้มาในกระถางเก่า เดี๋ยวเราก็จะจิ้มลงไปนะคะในนี้เป็นต้นใหม่มา3ต้นเราจะจิ้มรวมไปเลย เพื่อจะได้ เป็นการแบบ ไม่เปลืองกระถางเนาะ เพราะว่าเขายังต้นเล็กๆอยู่ จิ้มรวมไปเลยประมาณนี้ ได้อีกแล้วนะคะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บไว้ที่สแลนค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนแรกเราว่าเราจะขยายพันธุ์ใช่ไหม เสร็จแล้วเรา ไปเปิดกระถางปุ๊บ กลายเป็นว่าในกระถางนั้นเป็นต้นเล็กๆที่แม่ค้าเขาเอามารวมกันไว้ ในหนึ่งกระถาง ทำให้เราเนี่ยขยายพันธุ์ไม่ได้ ก็เลยเป็นการ แยกกระถางแทนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยวี่ก็มีเทคนิคดีๆนะคะบางทีเราถ้าเราไปซื้อต้นไม้อะไรเงี้ยก็คือ ถามเขาให้แน่ใจนะคะว่าไม้กอที่เขาบอกเราเนี่ย มันกอจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาจับหลายๆต้นมารวมกันเป็นต้นเดียว เหมือนกับที่ไอวี่โดนมานะคะ บางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมมันอยู่ในดินเนาะเขาก็บอกเราว่า เนี่ยต้นเดียวกันนะเป็นกอเป็นพุ่มเดียวกันอะไรเงี้ย
คือซื้อมาเข้าใจว่ามัน ก็แพงอะเนาะแต่พอมาเปิดดูแล้วคือแบบเสียความรู้สึกนะคะทุกคน ก็ลองคุยกับเขานะคะ ลองถามเขาจริงๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดจะซื้อต้นไม้นะคะ คุยกับเขาดีๆ คือ หาข้อมูลให้แน่นอนก่อนนะ ว่า ต้นไม้ที่ได้มาเนี่ย มันไม้กอจริงไหม อย่างที่ไอวี่โดนอ่ะ มันไม่ใช่ไม้กอจริงๆนะ มันเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้วี่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้ะ